มึงอยากเป็นไอดอลใช่ไหม หนึ่ง มึงต้องใส่เสื้อขาด รู้ไหมทำไมกูใส่เสื้อขาด กูไม่มีตังค์ เอ้ย ไม่ใช่ กูชวนรอยสัก แหม แก้ภาพหน่อยไอ้สัตว์ สอง มึงต้องสูบใบจาก มึงถึงจะเป็นไอดอลได้ เข้าใจไหมไอ้เกรียนคีย์บอร์ด สาม หนวดมึงต้องไม่โกน ถ้ามึงไม่มีหนวด มึงเป็นไอดอลไม่ได้ สี่ ดูดบุหรี่ต่อหน้ากล้อง ห้า พ่นควันใส่กล้อง หก มึงต้องมีใบท่อม ใบต้องช้ำด้วย เจ็ด มึงต้องมีช็อกโกแลตเอาไว้กินเป็นของหวานตบท้ายอาหาร แค่นี้แหละ เจ็ดข้อ มึงอยากเป็นไอดอล มึงต้องกล้า ไม่ใช่หลบอยู่ไอ้สัตว์ ไม่ใช่ปากดี ไม่ใช่นิ้ว นิ้วอะไรเขาเรียก นิ้วด้น เก่งแต่นิ้วไม่ได้ ตกเบ็ดได้มึงนิ้ว เก่งแต่นิ้ว ใช้นิ้วตกเบ็ดได้ ฮะ ข้อสุดท้าย แถม มึงต้องมีแบรนด์เป็นของตัวเอง จบนะ หายข้องใจนะไอ้สัตว์